แล้วตัวนี้ว่าเตะ
เอาไป
สวัสดีครับมื้อนี้อีสานบ้านมะฮีพามาเบิ่ง บ้านมะฮีเขา มาเห็ดเตี้ยงมื้อนี้มากินข้าวเด้อครับพี่น้องเด้อตอนนี้ตอนเที่ยงแล้ว
อ่า
อีสานบ้านมะฮีมื้อนี้พามากินมาพามาเห็ดเตี้ยง เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกัน มีลาบมีก้อยมี ต้ม ต้มเครื่องใน
เอา ไปเนาะเขาเว้นเนี่ย เอาผู้ใหญ่ไปได้คือบ่น่ะแดงจึงคืงเลยไหม เอาซ่องอีสานบ้านมาฮีเนี่ยตัวนี้เกาเหลาเนาะตัวนั้นต้มแซ่บเนาะโอ
ตัวนี้ก้อยก้อยขมของพวกโบราณเขา
้ ก้อยขม ก้อยขมครัวโบราณ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งที่ว่านบ่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับเออ เฮ็ดเตียงครับเอา กินข้าวสนุก อิ่มน้ำสบายครับซอยกันเห็นงานแล้วก็กินข้าวนะครับ เป็นเรื่องทั้งนี่ละ บ้านเฮา มีก้อยขาดบ่ได้เลยก็คือ มาเบิ่งวงนี้นะ
ไอ้เจ้าสี มันมันกินน้ำมันกันไหนกับเรื่องเขา
โอ้หัวนี่คือใส่คำใหญ่แล้ววะ
เอา
<laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ แน่นอนนะ
แล้วมันก็น่ากินเลย
เอาทั้งที่เอาคือยังวงน้อยแท้ทั้งเพีย นี่คือได้กินผู้เดียวบาดเนี่ย อ๋อตัวนี้มีสุกครับตัวนี้ประเภทสุก บ่กินดิบนะเขาเนาะ ครับเอา เอาหยิบเลยหายื่นก็ยื่นถนัดนั่งก็นั่ง เห็นแนวถอนเนี่ยบาดเนี่ย
ก็แพงแล้วช่วงนี้งด
ครับกับเบิ้งเบิ้งน้ำกันไปเรื่อยครับบรรยากาศ ผู้ใดกินจะได้ นั่นสุดเล็กก็มีบาดเนี่ย
เรากินตากว่า
ว้าแซ่บบ่
ไอ้กะละมังตีดิโอ้หัว
อ่ะ พุ่น โบกยังไงก็มีบาดเนี่ย
อย่าตายไป
เอา เดี๋ยวเรากินข้าวกินข้าวเสร็จทำงานต่อ ครับเบิ่งครับบรรยากาศ บรรยากาศครับมือมือในออกพรรษาแล้วมื้อนี้มื้อนี้สุดท้ายของพรรษา เนาะ มื้ออื่นก็ก้อยดึกไปส่งหลวงพ่อแล้วมื้ออื่น มื้อคือแรงนี่เหรอ ก้อยดึกเนาะ
แต่แม่ครัวทำได้เขาเสียพูดแล้วเขา
แม่ครัวก็กินแล้วเขาเขา
เขาเห็นแพ้ไม่เชื่อหมดบ่ล่ะ
กับเขาบ่ได้เฮ็ดเสือเอา
บ่เห็นจังไหนแกถุงบางอย่างหักแกนะ
เส โอ้ปวดปวด เอาทั้งหลังคือบ่กินทั้งเขาทั้งหลัง
บ้านมาฮี่มีแต่คนงานเด้อ
โอ้ย
เหตุผลน่ะ
ว่าแต่ว่าแต่สิซื้อมีด
โบราณ
โฆษณาออกสื่อ
อ่ะเอาเบิ่งครับบรรยากาศยามกินข้าว
ตายบ่เรื่องแล้วโบราณเนาะ
ครัวโบราณสนับสนุนก้อย เอาโฟร์แมนไปเลยโฟร์แมน โฟร์แมนอิ่มเลยโฟร์แมน
แต่ว่าอย่างไรที่เขาแจก
คนบ่กินเนาะ คนบ่อิ่มคนอิ่มเขาก็ไปนั่งออกแล้วเนาะ คนบ่ทันอิ่มก็กิน
ผมหนาไปเอาบอกผิดหน่วยเขามาให้แน่น่ะ
โอเคบันหาดเด่นบันหาดเป็นบ่บันไหน
เอา เอาวงนี้ก็เป็นตาแซ่บเลยวงนี้มีแนวถอนผม
มาเลือก
เอาเลยกินเลยข่อยอิ่มแล้ว กินมาจากตลาด กินก่อน
เลือกเขา
เอาเขาจะเจอหรอกหรอ
เครื่องแดงเขาสวยฮ้อนๆ
ได้เล่า คือเขาเก็บปิ๊บปิ๊บ
ไปกัน
มีแต่เราจะมายำก่อนมุก
เอา คลิปนี้ก็เบิ่งบรรยากาศกินเขาไปครับเอา ฝากไว้นะครับกดติดตามกด subscribe นำไว้เด้อ นะครับ ต้องจากอีสานบ้านบะฮีนะครับ
คน
เอา
บักต้นตะไคร้น้ำเลย
กด subscribe นำแน่ เอา ลำลาไปด้วยคลิปนี้ กับไอ้กล้วยๆเนี่ยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ